บทที่เจ็ด พุทธานุสติรอบแรก อิติปิโส ภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธรรมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหัง ปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสถุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเย สักโกปะชังทัสมิง กินเนวา ทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภัง ชนานะเย มณีจินดา ปิยังจะ ทานังสัพเพชนาพหูชนา ปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สกัตตวา สกัตตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวา สเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สกัตตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปะสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวา สเพพยาวูปะสเมนตุเต สกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวา สเพโรคาวูปะสเมนตุเต บทที่เจ็ด พุทธานุสติรอบที่สอง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสถุโนทีปัง กาเรเทโวสุโป เสธิกินจิเทโวเย สกโกปัชชัง ทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะ ทานังสเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สกัตตวา สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตัง เทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริรา หูปสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทวา สัพเพพยาวูปสเมนตุเต สกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทวา สัพเพโรคาวูปสเมนตุเต บทที่เจ็ด พุทธานุสติ รอบที่สาม อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกลานิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเรเทโว สุโปเสธิกินจิเทโวเย สโกปัชชัง ทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยัง กันตัง สาริปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะ ทะนังสเพชนาพหูชนา ปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นะสันตุปัทวา สเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปะสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นะสันตุปัทวา สเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังคเตเชนะโสทินา นะสันตุ ปัทวา สเพโรคาวูปะสเมนตุเต บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสัพพังรสังเยปิวิงสุนาราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัฏฐวิสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโร หัตถเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสัตโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากะโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะ อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจะอิเมชาตา นาลาเตติลกามามะ เสสาสิติ มหาเทรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสิติมหาเทรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตา สีลเตเชนะ อังคามังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกัง ทัชคังปัชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง คันทะโมระปริตัญจะ อาตานาติยะสุตกัง อากาเสชัทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวารสังยุตตา สัตตปปากาลลังกตา วาตปิตาทสัญชาตา ภาหิรชตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหารันตังมหิตะเล สัทธาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุตโตสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังขานุภาเวนะชิตันตะรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะรามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตโครสะเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาเรติเรกมะพิยุชิตสัพพรัตติง โครัมปนาระวกมัคคะมัททยัคขัง ขันติสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรัง อติมัตตภูตัง ทาวคิจักกะมสนีวะสุทารุนันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตคัคคามติหัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาระวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัฏฐมุทรังอิวะคพินิยา จุนจายาทุถวจนัง ชนะกายมเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ มติสัจจะกวาทเกตุงวาทาพิโร ปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปะชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิง กุตเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะ ทิฏฐิภุชเคนะ สุทัฏฐหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอัฏฐคทายโย วาจโนทินังทิเนสรเตมตันที หิตวานาเนกะวิวิธานิ จุปัฏฐวานิโมคังสุขังอธิคมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจะวเชนะโหตุเต ชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปราชิตะปัลลังเกสิเสปทะวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอคปตโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตัง สุหุทิตัง สุขโนสุมุตโตจะสุวิทังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินา ปทักขินานิกตวานะละพันตเทปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมะทาเนนะภวันเตปูชิตา โสทิงกะโรนเตทะวิหาระมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปตีอุปาสกา คามาจะเทสา นิคมาจะอิสรา สัมปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อัทโวปปาติกา นิยยานิกังธัมมะวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุ สังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุ สัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยปะเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเน สัมมาทารัง ปเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุ เมธนิง มาตาปิตาจะ อัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ